จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนา 2019 ที่ส่งผลให้ทุกภาคส่วนต้องร่วมกันหาแนวทางปฏิบัติ ปรับปรุง และรับมือกับการระบาดของโรค ในรายวิชาวิทยาการคำนวณ ครูผู้สอนได้ปรับวิธีการสอนจากการเรียนในห้องเรียน มาเป็นการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ โดยใช้แอปพลิเคชันแพลตฟอร์มต่างๆ เช่น Google Sites เว็บไซต์ห้องเรียนครูทศพล Google Meet แอปพลิเคชัน LINE Google Form และเว็บไซต์ Live Worksheet ช่องทางการติดต่อสื่อสารกับนักเรียน ครูผู้สอนจะติดต่อกับนักเรียนผ่านทางแอปพลิเคชัน LINE เพื่อนัดวัน เวลาที่ทำการสอน และส่งงานต่างๆ หลังจากนั้นจะใช้ Google Meet ในการสอนและพูดคุยกับนักเรียน ในการเรียนเนื้อหาวิชาต่างๆ โดยการแชร์หน้าจอของเว็บไซต์ และแนะนำสื่อการสอน ใบความรู้ วิดีโอ และใบงาน รวมทั้งแบบทดสอบก่อนเรียนหลังเรียน ในส่วนของเว็บไซต์ คุณครูจะส่งลิงก์เว็บไซต์ให้กับนักเรียน แล้วให้นักเรียนเข้าไปที่วิทยาการคำนวณชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 และทำแบบทดสอบก่อนเรียนหลังเรียนจำนวน 10 ข้อ หลังจากนั้นคุณครูจะแนะนำเนื้อหาบทเรียนในแต่ละหน่วยการเรียนรู้ ซึ่งมีเนื้อหาและลิงก์ YouTube จุดประสงค์การเรียนรู้ ในส่วนของใบงาน คุณครูมีใบงานแบบที่เป็น PDF และใบงานที่เป็น Live Worksheet นักเรียนสามารถเข้าไปกดคลิกที่ลิงก์และทำใบงานเพื่อส่งคุณครูได้ทันที ใน Live Worksheet คุณครูสามารถตรวจคะแนนของนักเรียนได้ทันที หลังจากที่สั่งงานไปแล้ว โดยจะขึ้นชื่อของนักเรียนแต่ละคน พร้อมทั้งคะแนน สำหรับนักเรียนที่มีทรัพยากรไม่เพียงพอ ไม่สามารถเรียนออนไลน์ได้ ครูผู้สอนได้จัดใบความรู้ ใบงาน และข้อสอบ ให้นักเรียนไปศึกษาที่บ้าน และนัดวันมาส่ง พร้อมทั้งเรียนกลุ่มย่อยเพิ่มเติมอาทิตย์ละ1ครั้ง แบบประเมินความพึงพอใจของผู้มีส่วนได้เสีย ครูผู้สอนได้จัดทำ Google Form เพื่อสำรวจความพึงพอใจของผู้มีส่วนได้เสีย ผู้ปกครอง ครู นักเรียน เพื่อนำมาปรับปรุงแก้ไขในลำดับต่อไป ครูผู้สอนใช้ Google Form ในการทำแบบทดสอบก่อนเรียนหลังเรียน เพื่อเก็บคะแนนในแต่ละหน่วยการเรียนรู้ เนื้อหาของตรรกะนะครับ
ค่ะ
เป็นเรื่องของการคิดนะครับ คำนวณประมวลผลนะครับ มองเห็นหน้าจอไหมอันนี้
เห็นค่ะเห็นค่ะ
เห็นนะครับ ตรรกะหมายถึงการคิดอย่างสมเหตุสมผลนะครับ แล้วก็คิดแบบการเรียนนะครับ การเรียนการสอนนะครับ หรือการทำงานนะครับ ช่วยเราเข้าใจขั้นตอนการทำงานได้ชัดเจนขึ้นนะครับไปดู flowchart รู้จัก flowchart ไหม อย่างเช่นตัวนี้นะครับ ยกตัวอย่างว่าเราทำงานบ้านเนี่ยนะครับ ขั้นตอนการทำงานเป็นอย่างไรนะครับแล้วก็แบบนี้เห็นไหมตัวนี้มองเห็นไหมทำงานบ้านนะครับ ก็จะมี1เริ่มต้นตรงนี้นะครับ แล้วก็เตรียมอุปกรณ์ทำความสะอาดนะครับ มีหยากไย่ไหมถ้ามีกวาดหยากไย่นะครับ เสร็จมาก็ปัดฝุ่น กวาดพื้นถูพื้น ถ้าสะอาดแล้วจบ ถ้าไม่สะอาดก็วนขึ้นไปทำใหม่ครูจะมีใบงานให้นะครับ2ใบงานนะครับ มีใบงานให้ เดี๋ยวจะส่งลิงก์ให้ในห้องแชทนะครับ ที่1นะครับ เป็นการนะครับจับคู่นะครับ เมื่อกี้นะครับที่เราเรียนไปเรื่องของ flowchart หรือผังงานการทำงานนะครับ วิธีการนะครับ มันจะมีรูปดินสออยู่เห็นไหมในดินสอนะครับ ลากดินสอโยงจับคู่ให้ถูกต้องอันนี้โอเคไหมครับ
อ๋อ
กดตัวนี้นะ finish นะครับ มันก็จะ
ค่ะ
แล้วเราก็กดตัวนี้ check my answers นะครับ กดปุ๊บมันจะบอกคะแนนเราด้านบนใน3เต็มเดี๋ยววันนี้ครูฝากส่งงานต่อให้เพื่อนนะครับ แล้วบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้
โอเคค่ะ
<coughs> เอาเวลาเดิมแล้วกัน สวัสดีครับ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีครับ พรบคอมพิวเตอร์ นะครับรู้จักพรบไหมครับ รู้จักไหม
รู้จักครับ
พรบย่อมาจากคำว่าพระราชบัญญัตินะครับหรือกฎหมายนั่นเองนะครับที่เขานำมาบังคับใช้ นะครับกับประชาชนทุกคน เดี๋ยวก่อนเข้าบทเรียนจะให้ดูคลิปวิดีโอก่อนนะครับคลิปนี้กับเรื่องของพรบคอมพิวเตอร์นะครับ
เรียกคุณบิวนะ มาเก็บค่าแผงมาได้มาลบ ตรงนี้ไม่รู้เรื่องเลยแม่งานไม่ต้อยไหนค่าเช่าแผงฉันไม่ต้องมาทำตาน่าสงสารเลยเร็วๆ
ที่คนถ่ายเนี่ยเดินไปเจอแล้วตอนที่กำลัง ทุ่มตาชั่งหรือตอนที่กำลังอุ้มลุงแก่ไปจะคิดว่าจะทำร้ายครับคนที่เห็นแค่นั้นปุ๊บก็คิดว่าเฮ้ยเจ๊เนี่ยโหดร้ายนะครับถ้าแชร์ต่อไปนะครับก็กลายว่าตลาดนี้เจ๊งไม่มีคนเข้านะครับทีนี้ถามว่าความเห็นของเราเนี่ยเราคิดว่าถ้าเราเป็นคนที่เสพคลิปหรือดูอยากเป็น TikTok อะไรเนี่ยเราคิดว่าถ้าเจออย่างเงี้ยเราจะทำยังไงครับ
ถ้าเจอแบบนี้ก็ เหมือนกับเขาคอมเมนต์นั่นแหละครับ
เหมือนกันใช่ไหมความรู้สึกเดียวกันคือเราเห็นแค่ตอนบางตอนใช่ไหมครับว่ามันโหดร้ายจริงอ่ะนะครับ ใบงานนะครับใบความรู้นะครับ กิจกรรมที่ 3.1 นะครับอันนี้ เดี๋ยวจะให้สถานการณ์ไปนะครับให้สถานการณ์ไปทั้งหมด 6 สถานการณ์นะครับ ให้เรา ดูในใบความรู้แล้วตอบคำถามอย่างนี้นะครับอย่างนี้นะ เดี๋ยวแบ่งเป็นกลุ่มแล้วกัน1 2 3 4 4 กลุ่ม 4 กลุ่มผู้ใหญ่ไปแล้วเมื่อกี้ ไปลุกเลยไป4 กลุ่ม 4 กลุ่ม
หมดเลย
ดูแล้วก็คิด ตามที่เราดูใน
โอ้
รายงานหรือเปิดจากลิงก์ก็ได้
บางวัน
สอง หลังจากที่เราทำแบบฝึกหัดไปแล้วนะครับสถานการณ์ทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวจะให้แต่ละกลุ่มนะครับออกมาสรุปสถานการณ์นะครับ กลุ่มหนึ่งเชิญมาสมาชิกกลุ่มมาด้วย ยืนเป็นเพื่อนกันมาลุกมากลุ่มที่หนึ่งครับ สถานการณ์ที่หนึ่งนะครับเดี๋ยวคนหนึ่งครับ พูดเลยหนึ่งคน
การถ่ายภาพตนเองพร้อมดอกไม้ในที่สาธารณะ ถือว่าไม่ผิด พ.ร.บ. แต่ถ้ามีการ เผยแพร่ไปในเชิงธุรกิจ อาจมีความผิดทาง พ.ร.บ.คอมพิวเตอร์
มีความผิดทางพรบคอมพิวเตอร์ได้นะครับ เชิญ
กดไลค์ได้ไม่ผิดพรบคอมพิวเตอร์ยกเว้น การกดไลค์ที่เกี่ยวกับสถาบันเสี่ยง เข้าข่ายความผิดมาตรา 112 หรือมีความผิดร่วม
นะครับกดไลค์ผิดไหม
ไม่ผิด
ไม่ผิดแต่ถ้า เม้นหรือโพสต์นั้นมีเนื้อหาเกี่ยวกับสถาบันเกี่ยวกับเรื่องที่มันผิดนะครับถ้าเราไปไลค์หรือไปเม้นที่ไม่ดีมันก็มีความผิดในมาตรา 112 ได้ใช่ไหมครับเชิญ การแชร์ข้อมูลมีความเกี่ยวข้องกับพรบคอมพิวเตอร์อย่างไร
การแชร์ถือเป็นการ
เผยแพร่
เผยแพร่หากข้อมูลที่แชร์ มีผลกระทบต่อผู้อื่น อาจเข้า
เข้าข่าย
ข่ายความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์โดยเฉพาะที่กระทบต่อบุคคลที่สามไม่ผิดถ่ายข้อมูลทั้งไม่เท็จ ผิดหากข้อมูลที่แชร์มีผลกระทบต่อผู้อื่นอาจ เข้าข่ายความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์โดยเฉพาะที่กระทบต่อบุคคลที่สาม
โอเค ขอบคุณครับเชิญ เดี๋ยวเรามาดูเจดาจนจบนะครับแล้วมาสรุปว่าเจดาเนี่ยเป็นยังไงนะครับ
เก็บค่าเช่าเท่าเดิม อ้าวจ่ายเกินมาดิ อยากจะขายต่อไหมอยากจะอยู่ต่อไหมตลาดเนี่ย
หลังจากดูเจดาจบไปแล้วนะครับ สรุปนะครับเจดาดีหรือไม่ดี
ดี
ดี นะครับถ้าคนที่มาถ่ายคลิปนะครับถ่ายตั้งแต่ต้นเลยนะครับตอนทุ่มตาชั่งแล้วมาถ่ายด้วยว่าไอ้ที่จะทุ่มเนี่ยเพราะว่าใช้ตาชั่งที่มันโกนตาชั่งนะครับหรือไอ้คนที่เป็นลมเนี่ยเพราะว่าเขาทำงานหนักจนเป็นลมก็อุ้มไปส่งโรงพยาบาลนะครับคนขายมะพร้าว ก็ไปพามาจากข้างนอกที่ขายข้างทางมาขายในตลาดแก นะครับคนเป็นใบ้นะครับขายพวงมาลัยแยกไฟแดงก็ชวนมาขายในตลาดให้คนมีที่ทำมาหากินอันนี้คือข้อดีของเจดานะครับที่คนที่ไม่ได้ดูคลิปเต็มๆรู้นะครับเดี๋ยวให้ใบงานที่ 32 นะครับไปทำเป็นการบ้านอันนี้เป็นงานเดี่ยวนะครับงานเดี่ยว ส่งให้หน่อย การบ้าน นะครับแล้วเดี๋ยวมาส่งใน วันจันทร์หน้านะครับจันทร์หน้าเดี๋ยวเรามาเจออีกทีหนึ่งที่นี่นะครับ สรุปแนวทางปฏิบัติเกี่ยวกับการปฏิบัติตนตามพรบนะครับคอมพิวเตอร์นะครับเราควรจะทำอย่างไรในฐานะที่เป็นพลเมืองของประเทศนะครับอยู่ใต้กฎหมายเหมือนกันนะครับเป็นประชากรของประเทศไทยนะครับการที่เราจะอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขนะครับโดยที่ ต้องรับผิดชอบต่อสังคมนะครับเรื่องที่เราทั้งที่เราทำหรือทั้งที่เราเห็นเพื่อเรา คนไปโพสต์ ว่าคุณครูนะครับหรือโพสต์ว่าแม่ของเพื่อนว่าไม่ดีตรงนี้ไงครับแก้ไข
บอกเพื่อนให้คนโพสต์
ไปบอกเพื่อนก่อนเตือนเฮ้ยคุณโพสต์อย่างนี้ ถ้าคนอื่นเห็นเนี่ยดีนะเนี่ยโพสต์ตอนตี 2ตื่นมาเข้าห้องน้ำพอดีไปเจอโพสต์รีบลบเลยนะโทรหาเพื่อน